ได้เยอะสุดคืนเดียวเกือบ 300,000 เพื่อนๆนี่ครับผม หลายคนก็ถามผมมานะครับว่าได้เยอะสุดได้เท่าไหร่นะครับเคยออกทะเลมาลำเล็กนะผมบอกก่อนเลยนะครับคืนเดียวนะครับเยอะสุด 60,000 นะครับอันนี้เป็นลำเล็กนะครับลำพื้นบ้านที่ผมสร้างลำแรกนะครับแต่เป็นลำใหญ่นี้ก็คือคืนเดียวทุกคนเกือบ 2,000 โลนะครับประมาณเกือบ 300,000 ทุกคนได้คืนเดียวนะครับเยอะที่สุดเลยแล้วก็เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้แล้วก็ถามผมบ่อยมากๆนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสดีก็มาเป็นคำตอบให้เพื่อนๆกัน วันนี้เราเจออีกแล้วครับป๋านิคนะครับกับทีมงานทุกๆคนเลยนะครับเรากำลังวิ่งเรือนะครับผม วิ่งเรือออกไปทางตะวันตกทุกคน นี่ก็อันนี้ที่ยืนอยู่เองก็ไม่ใช่ใครครับหล่อๆก็คือผมเองทุกคนแล้วก็อันนี้ก็ป้าหวานนะครับแล้วก็อันนี้คือแม่กุ้งทุกคน เราแต่การเดินทางแต่ละครั้งนะครับเราก็จะลงน้ำแข็งนะครับลงเซอร์หุยเซอร์หุยก็คือพวก กับข้าวนะครับกับข้าวเอยอะไรเอยแล้วก็ของใช้แล้วก็น้ำกินทุกคน แล้วก็น้ำมันเราจะไปลงกลางทะเลนะตอนนี้น้ำมันกลางทะเลก็ลิตรละ20กว่าๆหน่อยๆทุกคนไม่เยอะนะครับลิตรละ21 บาท22ออกไปถึงทุกคนเราก็เจอหมึกขึ้นขาวหมดทั้งทะเลทุกคนไม่รู้มาจากไหนคือเยอะมากๆนะผมก็ตัดสินใจนะกับน้องก้าวก็ตัดสินใจครอบทุกคน ครอบทีแรกก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับครอบไปเมื่อกี้ก็ปล่อยอวนไปก็ประมาณ40โล50โลแต่ก็ยังดีทุกคนยังดีที่ได้มั่งแต่พอดีก็มีวิทยุเข้ามานะเขาบอกว่าถ้าเจอหมึกแหลมคือหมึกโกทุกคนบางคนเรียกหมึกโกบางคนเรียกหมึกแหลม ยิ่งครอบยิ่งมีทุกคนโอ้ได้รู้แบบนี้เราก็เบิ้ลใหญ่เลยครับผมเบิ้ลใหญ่เลยครอบทีครอบทีครอบทีเลยเมื่อกี้ก็เทไป5ครั้งนะประมาณ 300-400 มีนะ5ครั้งประมาณ 300-400 มีนี่อันนี้ก็เราก็สาวเนื้อขึ้นแล้วนะสาวเนื้อขึ้นแล้วก็กำลังเบ็ด ท้ายถุงขึ้น การที่เราจะเบ็ดท้ายถุงขึ้นเนี่ยบางทีเราต้องดูนะครับว่าน้ำหนักมันได้หรือเปล่าบางทีจะเชือกเส้นเล็กน้ำหนักมันไม่ไหวเราต้องตอนนะครับผมเพราะเอาง่ายๆว่าบางทีผมเคยเจอเหตุการณ์นะถุงแตก ถ้าถุงแตกเนี่ยโอ้โหทุกคนเสียดายแย่หมึกหลุดหมดเลยนะครับเราต้องระวังหน่อยครับตอนนี้ นี่ครั้งนี้ก็ดีหน่อยนะขึ้นมาราวๆ 70-80 โล100 โลได้เพื่อน หลายคนไม่เคยเห็นนะครับหมึกเยอะมาก่อนแบบนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยทุกคนหมึกเยอะๆแบบนี้ผมยังตื่นเต้นเลย โอ้โหถ้าทุกคนได้เห็นของจริงนี่แบบ คือมันขาวหมดทั้งทะเลอ่ะเพื่อนๆ ขึ้นมาคือเป็นแผ่นเลยนะเข้าไปก็นี่ก็เหมือนที่เห็นทุกคน แน่นหมดเลย หนึ่งตะแกรงประมาณ10 กิโลกรัมได้เพื่อน เอาง่ายๆคือปลาน้อยครับน้ำลึกตรงนี้ระดับน้ำความลึก140 เมตรทุกคน ได้ปลามาก็เอาง่ายว่าไว้ทำแห้งบ้างนะครับไว้ทอดทำข้าวบ้าง นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวมงนะครับที่หลายๆคนไม่เคยเห็น ในหนึ่งคืนก็ของชีวิตเรือไดหมึกนะครับตอนเย็นก็วิ่งหาเชื้อถ้าเป็นหมึกโกนะวิ่งหาเชื้อแล้วก็ ได้เวลาก็ทอดสมอนะครับตกทำอาหารกินกันนะครับทำข้าวกินกันวันนี้มื้อนี้ก็จะมีผัดพริกแกงนะครับแล้วก็ปลาราดพริก แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับใครจะกินก่อนก็กินก่อนได้เลยนะใครจะตกปลาก็ตกปลาไป ผมบอกเลยว่านี่แหละครับวิถีชีวิตที่มีความสุขเรียบง่ายสบายใจนะไม่เร่งรีบไม่ร้อนตอนนี้ก็น้องก้าวนะกำลังดึงออกมาทุกคนน้ำลึกหน่อยนะครับน้ำ100 กว่าเมตรกำลังดึงมาไม่รู้จะเป็นปลาอะไรเดี๋ยวดูก่อนทุกคน มาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าจะเป็นปลาอะไรแต่ผมดูจากสายแบบนี้น่าจะเป็นปลาสากหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ทุกคนเป็นปลาตามะนะครับบ้านเพื่อนเรียกปลาอะไรทุกคน เอาง่ายบ้านผมเรียกปลาตามะ อันนี้ตัวไซส์จานนะไซส์จานมันครึ่งโลได้ นะครับ ตกปลาเสร็จพอถึงเวลา เราก็ไปครอบหมึกกันต่อครอบเสร็จแล้วก็เทนะพอได้ระยะได้เว้นเวลา ได้ระยะได้เว้นเวลาแล้วก็มาเลือกหมึกในขั้นตอนนี้ทุกคนคือล้างต้องล้างให้สะอาดมากๆล้างให้สะอาดเพื่อที่เราจะดองไว้หลายวันและอีกอย่างคือหมึกมันไม่เสียด้วยเพื่อน ทำงานเสร็จใครจะหนกหมึกตกปลาคือแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดเลยใครขยันเยอะได้เยอะใครขยันน้อยได้น้อยนะครับเราก็ครอบมันทั้งคืนเอาง่ายๆว่าเสร็จงานตอนเช้าประมาณ6 โมงเช้าแต่ถ้าหมึกเยอะบางทีดองกันไปเกือบเที่ยงวันนะครับประมาณ10 โมง 11 โมงนะครับถ้าหมึกระดับพันโลทุกคนเพราะต้องขุดน้ำแข็งนะครับต้องแช่ต้องโอ้โหเยอะนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์ตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่สงสัย ว่าได้เยอะสุดกี่กิโลนะ ก็เป็นอะไรที่ว่ามีความสุขนะสบายใจนะผมเวลาได้เยอะนะก็เหมือนกับทะเลเมตตา เวลาไม่ได้ก็ไม่ได้ทุกคนเวลามันได้คือแบบดีใจมากๆเลย ในเรือหนึ่งลำก็มีประมาณ6คนนะ6คนก็คือแบ่งหน้าที่กันไปไอ้ที่สายทุกคนเห็นก็เป็นสายปลาอินทรี นะก็คือทุกครั้งที่เราทอดสมอก็ปล่อยทุ่นไปทุกคน เอาไว้ง่ายถ้ายังไม่เช้าคือยังปั่นต่อ น้ำก็ครอบตอนเช้าไปนะครับเวลาเราได้เยอะเราก็ต้องวิ่งเข้าไปขายก่อนทุกคนเพราะว่ามันทำให้หมึกมันสดมันสวยกว่าและอีกอย่างคือเราก็เฉลี่ยราคามันก็ดีกว่านะพอได้ทำงานกัน นะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมมาถึงตอนสุดท้ายก็เม้นเข้ามาได้นะครับผมว่าอยากกินกับข้าวเอาหมึกมาทำข้าวเมนูอะไรบ้างอร่อยนะครับหรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็เม้นกันมาได้เลยทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผมทุกๆคนด้วยนะเพื่อนๆสวัสดีครับ